สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot 333 นะคะ ก็ ขออนุญาตทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ถ้าเอมพูดก้าวล่วงประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านทุกคนนะคะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของตัวท่านนะคะ ก็สามารถเลื่อนคลิปผ่านกันได้เลยนะ เดี๋ยวเอมขอ เปิดดูเช็คสถานการณ์ของแต่ละท่านก่อนแล้วกันนะคะ ใช้พี่ไพ่ Wisdom เนาะ ขอดู3ใบนะคะว่าสถานการณ์ของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างNo Place Like Home นะคะ มันหลายๆคนตอนนี้เหมือนแบบ มันมีความแบบเหมือนรู้สึกตัวเองได้กลับบ้าน เหมือนได้เจอสถานที่ หรือเจออะไรบางอย่างที่มันรู้สึกเป็นที่ที่มันสำหรับเราจริงๆนะคะ อาจจะอยู่ในเส้นทางของทางเลือกนะคะ ว่าจะไป ซ้ายหรือไปขวา จะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนนะ เหมือนคุณจะเลือกทางที่มันจะกลับมาเป็นตัวตนคุณมากที่สุด กลับมาเป็นบ้านของคุณมากที่สุด อยู่ในสถานที่ที่ใช่สำหรับคุณมากที่สุด เหมือนคุณอยากจะเลือกสิ่งนี้ให้กับชีวิตคุณนะคะ เอ็มมองว่า ว้าว แล้วคุณจะมีความสุขมากๆนะ ก่อนหน้านี้อาจจะได้ไปอยู่ในเส้นทางของการเลือก อะไรบางอย่างมาก็ได้นะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหน บางคนอาจจะ ย้ายงานก็ได้นะ ย้ายบ้านย้ายงานนะคะ หรือแม้กระทั่งในสภาวะของด้านจิตใจ นะคะ ว่าจะเลือกตัดสินใจทำสิ่งไหนที่ตอบโจทย์กับใจนะคะ มองว่าคุณได้เลือกแล้ว แล้วคุณก็เลือกทางที่มันเป็นตัวคุณจริงๆ เป็นเลือกทางที่แบบมันทำให้คุณมีความสุข แล้วแบบ มันเหมือนทำให้คุณกลับมามีคุณค่า รู้สึกถึงพลังของความมีคุณค่า ความสุข แล้วมันเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบ มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆ เป็นบ้านของคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเอ็ม ขอเช็ค ดูพลังงานตัวตนของคุณหน่อยสัก4ใบนะคะ เอ็มไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวก็ให้ไพ่เขาเล่าไปแล้วกันเนาะ4ใบ10ถ้วยนะคะ หลายๆคนมองว่าอาจจะกลับมาบ้าน กลับมาอยู่กับครอบครัวจริงๆนะ อาจจะแบบก่อนหน้านี้อาจจะแบบเลือกระหว่างแบบ ถ้าทำงานไกลบ้านแล้วการเงินมันดีแบบนี้นะ เราแต่แบบถ้ากลับมาทำงานใกล้บ้านแต่มันได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่บ้านของเราจริงๆนะคะ เหมือนว่าคุณได้เลือกแล้ว แล้วก็เลือกสิ่งที่มันเติมเต็มความสุข ให้กับชีวิตคุณ นะคะ หลายๆคนเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆด้วยนะคะ ตัวตนคุณขึ้นมา10ถ้วยเนาะ เป็นคนที่รักครอบครัวมาก แล้วก็อาจจะเลือกอะไรหลายๆอย่างเพื่อครอบครัว แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ใช่จริงๆสำหรับคุณนะคะ ดูคุณค่อนข้างจะแบกรับภาระหนักพอสมควร เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงนะ ความเป็น10ไม้เท้าอ่ะ มันเป็นการแบกรับภาระ อะไรที่หนักอึ้งมากๆ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ เหมือนแต่คุณพร้อมนะคะ แล้วก็คุณมีศักยภาพพอ เอ็มต้องบอกแบบนี้ว่าคุณมีศักยภาพพอนะคะ หรือพลังงานตัวตนของคุณนะตอนนี้กำลังอาจจะแบบหลายๆคนอาจจะต้องทั้งทำงาน แล้วก็แบกรับครอบครัวไปด้วย ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างมากๆ เพื่อคนอื่น เอ็มมองแบบนี้นะ โอ้ เดี๋ยวนะ ตอง10โอ้10 10 10 Angel Number ก็ขึ้นมานะคะเนี่ย ถ้ายังไงแบบ ถ้าใครมีความรู้ในเรื่องของ Angel Number เนาะ ก็ลองดูนะคะว่า แต่10 10 10 เหมือนที่เอ็มเคยรู้มาเหมือนเป็นการแบบ เหมือนเป็นการทั้งเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะคะ ในทุกๆด้านนะ เหมือนกำลังจะเข้า เหมือนมันเรียนรู้จบครบรอบ คุณอยู่ในจุดของแบบความสุดสุดสุดในทุกทิศทางอะค่ะ ทั้งความรัก ความหวังดี ความอบอ้อมอารี การแบกรับสถานการณ์ การถูกทำร้าย การถูกทำลาย ความเจ็บป่วย การถูกดึง อยู่ในจุดที่ดิ่งที่สุด อยู่ในจุดที่แย่ที่สุด อยู่ในจุดที่หนักที่สุด อยู่ในจุดที่ล้าที่สุด และก็อยู่ในจุดที่ดีที่สุด เหมือนคุณผ่านมาหมดแล้วนะ RM ขออีกหนึ่งใบนะคะ ตอง10ขึ้นมาเลยนะ Angel Number ขึ้นมานะคะวันนี้นะ 5เหรียญ หลายๆคนอาจจะด้วยภาระหน้าที่ที่แบกรับนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ กระเพาะลำไส้เป็นยังไงลองเช็คกันดูนะ น่าจะแบบบางวันอาจจะแบบเวลาตื่นขึ้นมาเช้าๆอาจจะลุกไม่ขึ้นก็ได้นะคะมันรู้สึกปวดไปทั้งตัวเลยเพราะว่าคุณอาจจะต้องทำอะไรเยอะมากทำอะไรหลากหลายมากๆนะคะแบกรับเยอะอาจจะมีภาวะปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็ช่วงนี้ เวลาที่ต้องขอคำปรึกษาหรือต้องขออะไรจากใครนะคะความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าคุณก็ขอคำปรึกษาอะไรจากใครไม่ได้เวลาคุณเจ็บป่วยคุณต้องดูแลตัวเองคุณดูแลผู้อื่นแล้วคุณก็ต้องดูแลตัวเองนะคะไม่มีใครที่จะเข้ามา support หรือเข้ามาดูแลคุณ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของกระเพาะลำไส้อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆการเตะนั่นชนนี่นะคะแล้วก็บางคนหลายๆคนอาจจะ ป่วยด้วยนะตอนนี้เพราะว่า10ดาบขึ้นมา อาจจะป่วยด้วยแล้วก็ไปเจอวิบากกรรมอะไรหลายๆอย่างนะคะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะเอ็มพยายามจะขยาย10ดาบแล้วแฮงแมนมันดีดขึ้นมา หลายๆคนอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้มาสักระยะแล้วนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ อาจจะไปโดนทำอะไรไม่ดีคนคิดร้ายไม่ดีดึงพลังงานคุณตกต่ำไปหมด ทุกอย่างนะคะเอ็มมองว่ากำลังจะถึงเวลาสิ้นสุดนะ จริงๆด้วยใต้สำรับเป็น1ไม้เท้า ทุกอย่างมันเหมือนคุณอยู่ในจุดของความสุดในทุกๆด้านมาแล้วอะค่ะแล้วก็กำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างในชีวิตในทิศทางของคุณนะคะได้ไปเรียนรู้จนแบบครบทุกอย่างมาแล้วอะ มันถึงทำให้คุณแบบว่าเนี่ย มันให้เห็นว่าเดี๋ยวคุณจะได้กลับมา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจิตใจ ทางด้านของกายภาพภายนอก นะคะคุณจะเหมือนได้กลับมาอยู่ในบ้านของตัวเอง หรือกายภาพภายนอกจริงๆก็คุณอาจจะแบบก่อนหน้านี้อาจไปทำงานอะไรมาแล้วที่มันเหนื่อยมากๆหนักมากๆจนร่างกายคุณท้อคุณล้าจะต้องมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องเหมือนจะต้องไปใช้จ่ายดูแลสุขภาพ นะคะ เหมือนมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องมานั่งดูแลใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพของคุณเหมือนคุณเลือกและตัดสินใจที่จะกลับมาอยู่บ้านของตัวเองก็ได้กลับมาเติมเหมือนแบบกลับมาแล้วมันจะมีความสุขอีกครั้งกลับมาแล้วคุณจะสุขภาพดีกลับมาแล้วมันจะเติมเต็มพลังให้กับคุณอีกครั้งแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ไม่รู้แหละว่า แต่หลายๆคนไปเจอมาหนักแน่ๆนะคะในทุกทิศทาง นี่ถ้ามา10เหรียญอีกนี่คือแบบ <laughs> ถ้ามา10เหรียญนี่คือว้าวว้าวแล้วนะ <laughs> แต่10เหรียญไม่ขึ้นนะคะเป็น5เหรียญนะโอเคก็ พลังงานตัวตนของคุณให้เห็นเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วเดี๋ยว ให้ไพ่ มาดูพื้นดวงคุณกันหน่อยแล้วกันนะคะตัวตนของคุณไปเจออะไรมานักไปเจออะไรมาหนักไปเจออะไรมาเยอะนะคะ เล่นเอาเอ็มพูดเพี้ยนเลยนะ <laughs> เจอกันหนักจริงๆโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะว่า แล้ว มาดูพื้นดวงกันนะคะ แล้วก็พลังงานวันนี้อาจจะอยู่ได้จนถึง 1-3 เดือนเนาะว่าเดี๋ยวจะมีสถานการณ์อะไร ขึ้นมาในทิศทางของชีวิตคุณบ้างนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ ก็ไม่ใช่พลังงานของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเก็บเป็นบางส่วนนะ ไปเป็น keyword ไปเป็นกุญแจนะคะ ไขสถานการณ์ ไขความลับในใจ แล้วก็เอาไปเป็นกุญแจในการปลดล็อกอะไรบางอย่างเนาะให้กับตัวคุณนะคะอ่ะมาดูกันนะ ขอดูพื้นดวง เด็กถือดาบนะคะ เป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ค่อนข้างจะ unique นะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ 6ถ้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมตอนนี้มองว่าเดี๋ยวอะไรหลาย ๆ อย่างจะมีการเกื้อกูลการช่วยเหลือคุณในทิศทางที่ดีขึ้น เอ็มมองว่าไปเจออะไรมาหนักมาสุดแล้วอะมันน่าจะมันจบแล้วอะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก เอ็มแปลกใจมากเลยอะเอ็มทำคลิปความรักแต่ความรักไม่ค่อยขึ้น แต่พอมาทำช่องเนี้ย <laughs> เรื่องคู่เรื่องความรักกลับขึ้นมาน่าจะจบแล้วนะคะ กับวิบากกรรมเนาะความเป็น10ดาบแฮงแมนเจออะไรมานาน เจออะไรมาหนัก นะคะ ถูกดึงถูกรั้ง ถูกตึงไว้นานมาก คุณกำลังจะได้เจอคนที่เป็นคนของคุณจริง ๆ เป็นคู่รักในอดีตชาติได้ด้วยนะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมตอนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าๆวนกลับมาได้นะคะ หรืออาจจะเป็นต่อให้คุณไม่เคยเจอกันเลยอะแต่การเจอกับคนคนนี้ มันรู้สึกเหมือนเจอกันมานานนะคะ อ่ะมาดูกันต่อ ก่อนหน้านี้ดูโดดเดี่ยวจริงๆนะ ขัด การเงินก็ไม่ดี สุขภาพก็ไม่ค่อยแบบ สุขภาพก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ เป็นๆหายๆ กระเพาะลำไส้ไม่ดี ชาปลายมือปลายเท้านะคะ มักจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอๆด้วย แล้วการเงินก็ค่อนข้างจะดูแบบเหนื่อยหนัก นะคะ มีแบบต้องใช้จ่ายอะไรที่มันเกินในแผนการที่มันจะต้องเกินความจำเป็น นะ เหนื่อย เหนื่อย โอเคค่ะ ขอขยับนิดหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่เอ็มบอกว่าตำแหน่งอนาคตค่อนข้างจะแบบ ใครที่แบบโดดเดี่ยวไร้คู่ก็มีเกณฑ์จะได้คู่ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ของการปลดล็อกการเดินทางไกล ออกไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิม นะคะ มีการเดินทาง เอ็มมองว่า กำลังจะมีการเดินทางหรือกำลังจะมีทางเลือกออกไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมในชีวิตแล้วนะ การปลดล็อกอะไรจากพันธนาการเก่าๆ จากสิ่งเก่าๆ จากความโดดเดี่ยวเดียวดาย จากความทุกข์ ความเป็น The Bag เพราะว่าเมื่อกี้เราแบบเปิดตั้งแต่เมื่อกี้เนาะที่เป็นแบบ10 10 10 ขึ้นมานะคะ ความเป็น The Bag ความโดดเดี่ยว หลายๆคนต้องทำอะไรเพื่อครอบครัวไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองเลย นะ จะได้เจอรักที่ดีแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางของคนรักคู่รักหรือคุณเดินทางเราได้เจอกันก็ได้นะคะ ดูก่อนหน้านี้ดูจะล่าช้าดูทำอะไรก็ไม่ค่อยได้สมหวังดั่งใจนะคะ ก่อนหน้านี้ไปเจอคู่ twin flame กันมาหรือเปล่า มองว่าคนคนนี้เอ็มมองว่าไม่เกินภายใน3เดือนนี้นะ ต่อให้ เราถ้ายิ่งคนเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของคู่กันอย่างเดียวคุณอาจจะได้เจอเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนะคะก่อนหน้านี้อาจจะไปเจอกลุ่มเพื่อนสังคมอะไรบางอย่างที่การมีอยู่ของกลุ่มสังคมนี้ มันรู้สึก เหมือนทำให้คุณดูไร้คุณค่าดูไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่ควรทำให้คุณรู้สึก อาจจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะแต่คุณก็เหมือนแบบก็รั้งก็ดึงก็ปล่อยให้สถานการณ์นี้แบบเป็นไปมาอย่างยาวนานจนแบบมันถึงเวลาที่แบบ เหมือนคุณแบบไม่คิดอะไรเยอะแล้ว ก็ตัดจิตตัดใจเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คนค่อนข้างจะมีความเป็นแบบ มีความชัดเจนในตัวเองนะอาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะความเป็นเด็กถือดาบ ฉันอยากทำแบบนี้ฉันจะทำแล้ว นะคะ ฉันอยากจะพูดแบบนี้ฉันอยากจะทำแบบนี้เมื่อก่อนอาจจะแบบจะคิดจะพูดอะไรก็ค่อนข้างจะแบบเป็นห่วงน้ำใจผู้อื่นหรือคิดมากคิดเยอะก็ได้ด้วยนะ แต่เร็วๆนี้คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรของคุณนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องของคู่รักคนรักนะ เป็นคนที่แบบเหมือนมีความเข้าอกเข้าใจกันเกื้อกูลกันโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ เอาจริงๆคุณเป็นคนมีไฟมากๆนะคุณเป็นคนที่แบบโดดเด่น นะคะ ให้เห็นถึงสถานการณ์อะไรบางอย่างนะการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น มีเส้นทางของทางเลือกขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะสิ่งเก่าๆกำลังจะจบลงค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่ บางคนอาจจะต้องอย่างที่เอ็มบอกบางคนอาจจะแบบเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนที่อยู่อาศัย อาจจะกลับมาอยู่บ้านเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนผู้คนรายล้อมรอบด้านนะคะเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนกลุ่มเพื่อน แม้กระทั่งในเรื่องของการเลิกลานะคะ อาจจะหลุดจากสิ่งเก่าๆไปเจอสิ่งใหม่ๆนะมันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใต้สำรับเป็น Hierophant ที่ Hierophant บ่งบอกถึง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เหมือนจะนำคุณเข้าไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าในชีวิตของคุณ การอยู่อย่างมีคุณค่า การอยู่อย่างมีตัวตน การอยู่กับสิ่งที่ดีและสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ อยู่กับอะไรที่มันเป็นคนของคุณจริงๆ เป็นบ้านของคุณจริงๆ เป็นสังคมของคุณจริงๆ นะคะ ให้เอ็มเห็นเป็นประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรา ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่เพิ่มเติมอีกสัก6ใบแล้วกันนะคะ ค่อนข้างจะออกไปในทางที่ดีนะ แต่เอ็มไม่ได้ขยายเดทนะ เอ็มลืม <laughs> แต่โอเค ใต้สำรับเป็น Hierophant นะคะ เหมือนมันถึงเวลาสิ้นสุดของอะไรบางอย่างแล้วแหละนะคะ กลุ่มสังคมงานเดิมๆนะคะ หรือคู่รักเดิมๆอะไรบางอย่างเนาะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบเปลี่ยนแปลงจบสิ้นสิ่งเก่านะคะ ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วนะ เหมือนไม่ต้องไม่คิดเยอะแล้วอ่ะอยากทำก็ทำเลย อยากพูดอะไรก็พูดไป <laughs> ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนคิดเยอะคิดมากก็ได้นะคะ หรือพอจบสิ้นสิ่งนี้แล้วก็แบบมันทำให้คุณได้อ๋อมันเป็นบทเรียน มันเป็นการเรียนรู้ชีวิตอีกในหนึ่งรูปแบบเนาะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะขออีก6ใบค่ะ ขอดูคำแนะนำจากพี่ไพ่หน่อย พี่ไพ่มาว่าไงบ้าง โอ้10ดาบ หนักจริงๆ ก่อนหน้านี้ไปเจออะไรกันมาหนักมากๆนะคะ มันสิ้นสุดแล้วนะ ในเรื่องของวิบากกรรมได้ด้วยนะคะ วิบากกรรม กรรมเบื้องลึก เจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย ธุรกิจพัง เพื่อนที่เคยคบกัน กลุ่มสังคมที่เคยคบกัน เคยสนิทกัน กลับมาแทงคุณข้างหลัง กลับมาทำร้ายคุณนะคะ คนไม่หวังดี ธุรกิจไปไม่ได้ แบกร่างกาย ทุกข์ กำลังจะจบสิ้นสิ่งเก่าๆ และกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สามดาบ ปมเบื้องลึก ปมในอดีตชาตินะคะ ปมเกี่ยวกับ ครอบครัวก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้แบบมันมี10ถ้วย ขึ้นมาตั้งแต่ดูพลังงานตัวตนของคุณเนาะ วิบากกรรม เบื้องลึกนะคะ ที่คุณไปรับไปรู้ไปเจอมา โอ้ พังแล้วนะ แตกสลายพังไปแล้ว ขอดูอีก2ใบค่ะ ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากสื่อเบื้องบน จากศาลเบื้องบนอะไรบางอย่างนะคะ มาบอก มาสื่อสาร มาช่วยคุณ ว้าว โอเค เอ็มมองว่า เมื่อกี้มันจะเนี่ย เมื่อกี้มันจะแบบ มันติดมาด้วยกันนะ เอ็มก็เลยแบบ มันติดมาด้วยกัน เอ็มมองว่าปลดล็อกแล้วนะคะ อะไรที่มันหนักมันเหนื่อย เดอะแบก การถูกกักขัง การถูกรั้ง ถูกตึง หลายๆคนอาจจะถูกกักขังทางด้านของจิตใจก็ได้นะคะ ถูกกักขังในเรื่องของจิตใจ จิตวิญญาณ เอ็มมองไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจนะ เอ็มมองลึกซึ้งไปถึงในเรื่องของจิตวิญญาณ ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ก่อนหน้านี้คุณถูกกักขังมานะคะ หลายๆคนน่าจะไป มีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือคุณ มีกลุ่ม มีคนที่หวังดีกับคุณจริงๆ ที่เขามาช่วย เหมือนเป็นสารจากเบื้องบนลงมาค่ะ ให้คุณได้ปลดล็อกสิ่งนี้ อะไรที่เหมือนมันครอบคุณไว้ ที่ทำให้คุณไม่ไปในทางที่ดี ไม่เจริญ ไม่สำเร็จ เหนื่อย ดึงแต่พลังงานลบๆ ดึงแต่คนแย่ๆเข้ามาในชีวิต แม้กระทั่งคนที่เคยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อยู่ๆก็เปลี่ยนแปรผันไป เป็นคนที่มองคุณแบบไร้ตัวตน มองคุณแบบไร้คุณค่า คุณน่าจะไปเจออะไรที่มันหนัก แล้วเหมือนเป็นการโดนครอบพลังงานนะคะ ตอนนี้มันแตกสลายแล้วนะ ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เจออะไรบางอย่าง หรือสารอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณปลดล็อกเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะใต้สำรับเป็นราชินีถือถ้วย อาจจะได้เจอแบบกลุ่มคนหรือคนที่มีจิตใจเมตตามากๆนะคะ เป็นพลังงานของแบบความเป็นธาตุน้ำหรือเป็นพลังงานของพระแม่กวนอิม อะไรแบบนี้เนาะที่แบบเข้ามาเกื้อกูลคุณจริงๆ เข้ามาแบบ เพื่อจะมาช่วยเหลืออะไรคุณบางอย่างนะคะ แล้วเอ็มมองว่าคุณจะปลดล็อกได้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานในวันนี้เนาะ ก็เล่นเอาเอ็มอึ้งไปเหมือนกัน เพราะเอ็มก็เพิ่งไปเคลียร์อะไรบาง <laughs> เอ็มเพิ่งไปเคลียร์อะไรบางอย่างมาเหมือนกัน แล้วก็ เล่นเอาเอ็มอึ้งไปเหมือนกัน ก็สำหรับถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าตรงว่าใช่นะคะ ก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์ฝากเข้ามาพูดคุยกันหน่อย แล้วคุณแบบมีวิธีการไหนในการที่จะปลดล็อกนะคะ ที่แบบ สิ่งที่คุณโดนครอบจิตใจไว้ สิ่งที่มันแบบ เหมือน อะไรบางอย่างไว้แล้วคุณปลดล็อกมายังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จเนาะในสิ่งที่ตัวเองต้องการในสิ่งที่ตัวเองแบบ คิดนะคะ แล้วก็ เนาะไพ่ของความทรงพลังไพ่ของความสุขเข้ามาแล้วชีวิตใหม่เข้ามาแล้วนะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จก็เอ็มขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็ฝากติดตามเอ็มกันไว้ด้วยนะ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันไปเรื่อยๆนะคะ เอ็มขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนค่ะ